สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับจุดเช็คอินที่ทิปแนะนำไปคลิปที่แล้ว มีที่ที่โดนใจแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีมาดูกันต่อในคลิปนี้ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะคะ สามารถเข้าไปดูที่โปรไฟล์แล้วกดดูวิดีโอได้เลย โอเคค่ะสำหรับจุดเช็คอินจะมีที่ไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลย Garden by the Bay สวนสาธารณะและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Singapore สถานที่ที่เมื่อมา Singapore ก็ต้องมาที่นี่ มีพื้นที่กว่า 600 ไร่ สวนเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ตี 5ถึงตี 2ของอีกวัน ด้านในจะมี Supertree ต้นไม้จำลองขนาดยักษ์ที่มีความสูง 25-50 เมตร รวมทั้งหมด 18 ต้นค่ะ กลางคืนจะมีการเปิดไฟและการแสดงแสงสีเสียงวันละ 2 รอบ เริ่มแสดง 1 ทุ่ม 45 นาทีและ 2 ทุ่ม 45 นาทีของทุกวัน ภายในงานจะมีการจัดบูธขายของ ร้านอาหาร ร้านนั่งชิล เครื่องเล่น ซุ้มซันตาคลอส อุโมงค์ไฟ สายถ่ายรูปห้ามพลาด ทางเดินลอยฟ้าที่ Supertree นะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 8 เหรียญ หรือเท่ากับ 200 บาท ส่วนเด็กนะคะจะอยู่ที่ 5 เหรียญ หรือเท่ากับ 125 บาทค่ะ Cloud Forest สวนในเรือนกระจกที่บรรยากาศปกคลุมไปด้วยหมอกอันเย็นฉ่ำ อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆที่หาได้ยาก ภายในมีหลายชั้น สำหรับใครที่กลัวความสูง ตรงนี้ไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าคิดว่าไหวและคุ้มก็ต้องลองกันสักครั้ง โดย Cloud Mountain เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนภูเขาพืชขนาดใหญ่ โครงสร้างสูงถึง 35 เมตร เราสามารถเพลิดเพลินและตื่นตาตื่นใจกับความอลังการของสวนแห่งนี้ Flower Dome ภายในจะมีการจัดแสดงดอกไม้ ต้นกระบองเพชรนานาพันธุ์ มีการประดับประดาต้นไม้ตามช่วงเทศกาลต่างๆ มีพื้นที่นั่งเล่นพร้อมกับชมดอกไม้ โดย Cloud Forest และ Flower Dome จะเปิดให้บริการเวลา 9 นาฬิกาถึง 3 ทุ่ม ค่าเข้าชมนะคะจะอยู่ที่ 28 เหรียญดอลลาร์ Singapore หรือ 700 บาท สามารถซื้อตั๋วได้ที่คลุกนะคะ เดี๋ยวทิปแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง สระบัว Water Lily จุดนี้นะคะเป็นจุดลับสุดยอด สายถ่ายรูปบอกเลยว่าห้ามพลาด แต่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ เนื่องจากว่าสวนเนี่ยมีขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เลยจะเป็นการประหยัดเวลามากกว่า ส่วนเราสองคนนะคะก็คือเดินหาหลงทางแล้วหลงทางอีก จนสุดท้ายเนี่ยเจอนักท่องเที่ยวที่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ ก็เลยได้เข้าไปต่อคิว แล้วก็ถึงได้รูปถ่ายนั้นมาค่ะ มารีนาเบย์แซนด์ ตึกที่มีลักษณะคล้ายเรือ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง โดยภายในโรงแรมนะคะ จะเป็นสถานที่สำหรับการทำกิจกรรม กลางคืนก็จะมีการจัดแสดงแสงไฟตามเทศกาลต่างๆ ผู้คนเนี่ยมักจะมาถ่ายรูปเช็คอินกัน แต่ถ้าจะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนนะคะ ตรงนี้จะต้องเสียค่าเข้าเพิ่มเติมในกรณีที่เราไม่ได้พักที่โรงแรมแห่งนี้ ความหรูหราก็เหมาะสมกับราคาค่ะ แล้วก็เราสองคนไม่ได้พักที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากที่จะมาถ่ายรูป มาชมบรรยากาศก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้เลยค่ะ ที่นี่เขาเปิดให้บริการ National Orchid Garden Singapore สถานที่จัดแสดงกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพืชพันธุ์และกล้วยไม้ 60,000 ต้น และมากกว่า 10,000 สายพันธุ์ เป็นสวนที่ออกแบบและตกแต่งได้อย่างสวยงาม สายกล้วยไม้นะคะ มาเดินสวนแห่งนี้ก็คือหลงรักแน่นอน เนื่องจากว่าภายในเนี่ยบรรยากาศร่มรื่น ปกคลุมไปด้วยกล้วยไม้นานาพันธุ์ มีอุโมงค์ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้ในป่าดิบชื้นที่อยู่ในเรือนกระจก ต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีลมเย็นๆเนี่ยคอยพัดอยู่ตลอดเวลา ทำให้เดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยค่ะ สวนแห่งนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 1 ทุ่ม แนะนำว่าสายกล้วยไม้เนี่ยห้ามพลาดค่ะ Fountain of Wealth หรือน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง ตั้งอยู่ใจกลางกลุ่มอาคาร Suntec City ที่เชื่อว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในโลก บริเวณรอบน้ำพุนะคะ จะมีทั้งหมด 5 อาคาร เปรียบเสมือนกับนิ้วมือทั้ง 5 นิ้วของเรา ผู้คนมักที่จะไปที่นี่เพื่อขอพร โชคลาภ ความมั่งคั่ง ความโชคดี และที่นี่นะคะยังเปิดให้เข้าชมได้ฟรีอีกด้วย Garden by the Bay East สวนสาธารณะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเอาใจสายธรรมชาติ สวนแห่งนี้เป็นสวนที่ติดกับแม่น้ำ จากจุดนี้นะคะสามารถที่จะมองเห็นประติมากรรมที่หลากหลายของประเทศ Singapore อย่างเช่น Marina Bay Sands Garden by the Bay Flower Dome Cloud Forest และ Singapore Flyer สามารถทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ เช่นการพายเรือคายัก พร้อมอุปกรณ์ให้เช่า นอกจากกิจกรรมทางน้ำนะคะ ยังมีกิจกรรมทางบก อย่างเช่นการเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน และการมาปิกนิกค่ะ Jewel Changi Airport จุดเช็คอินที่ห้ามพลาด ตั้งอยู่ในห้างนะคะ ติดกับสนามบินชางงีค่ะ ได้รับการโหวตว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะคะ น้ำตกเนี่ยมีความสูงกว่า 40 เมตร มีสวนป่าที่เขียวชอุ่มปกคลุมไปด้วยต้นไม้กว่า 2,000 ต้น ไม่ว่าจะถ่ายจากชั้นไหนนะคะ ก็จะได้มุมที่สวยแตกต่างกันออกไป ภายในเนี่ยก็จะมีร้านอาหาร สถานที่ช้อปปิ้ง กิจกรรมต่างๆ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ เรียกได้ว่าสะดวกสบายและก็ครบครันมากๆค่ะ การไป Singapore ครั้งแรกสำหรับเราคิดว่าเป็นประเทศที่ใส่ใจผู้คนมากๆนะคะ โดยเราจะเห็นได้จากรถเนี่ยจะจอดให้คนข้ามถนนเสมอ มีบริการรถสาธารณะที่สามารถเข้าถึงสะดวกรวดเร็ว ราคาไม่แพง สามารถเช็คได้ว่ารถอยู่จุดใด และจะมาถึงเวลาใด ไม่เสียเวลาและสามารถที่จะวางแผนการเดินทางได้ง่ายมากขึ้น ทำให้คนเนี่ยอยากที่จะใช้บริการรถสาธารณะ ลดอัตรารถติดในท้องถนนลงได้ ประเทศขนาดเล็กที่มีจำนวนประชากรเพียง 5 ล้านคน แต่สามารถสร้างจุดเด่นและดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเป็นจำนวนมหาศาล ประเทศที่โดดเด่นในเรื่องของอาหารสตรีทฟู้ด เช่น แม็กเวล เหลาปาสะ ความหลากหลายของอาหาร เช่น อาหารฝรั่ง จีน อินเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น มังสวิรัติ เจ มา Singapore นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอาหารเลย เราสามารถที่จะทานอาหารที่ตัวเองชอบได้ แม้ว่าจะอยู่ในต่างประเทศ ประเทศที่ปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเขียว ป่า คน และเมืองที่สามารถอยู่รวมกันได้แบบพึ่งพาอาศัยกัน ประเทศที่มีสวนสาธารณะ พื้นที่ใช้สอยส่วนกลางที่เยอะมาก เราสามารถออกไปทำกิจกรรมที่ชอบในวันหยุด หลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงาน การเรียน การชาร์จแบต ฟื้นฟูจิตใจ พร้อมลุยงานในวันใหม่ ชีวิตมันก็แค่นี้จริงๆนะคะ แค่มีสิ่งที่สามารถฮีลใจหรือ support เราได้ ถ้าถามว่าจะแนะนำให้มาเยือนประเทศ Singapore ไหม เราตอบได้เลยว่าเราอยากให้เพื่อนๆเรามาที่นี่สักครั้งค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่ประทับใจเท่าเรา แต่เรามั่นใจได้เลยว่าการมาเยือน Singapore จะทำให้ประทับใจกลับไปไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เราเชื่อแบบนั้น ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดหากมาเยือน Singapore นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการไป Singapore หรืออยากมาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจกับสถานที่แห่งนี้นะคะ หรือแนะนำสถานที่หรือจุดเช็คอินเพิ่มเติมนอกเหนือจากในคลิปที่ทิปแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ